สวัสดีครับ พบกับครูนะอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบที่สี่แล้วนะครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมันเท่ากันทุกประการนะครับ นักเรียนยังจำสามแบบแรกได้อยู่หรือเปล่าครับ มีอะไรบ้างครับ มีด้านมุมด้านใช่ไหมครับ แล้วก็มุมด้านมุมนะครับ แล้วก็อันล่าสุดที่เพิ่งเรียนกันไปเลยคืออะไรครับ คือด้านด้านด้านใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้ความสัมพันธ์แบบที่สี่กัน ซึ่งเรียกว่ามุมมุมด้านนะครับ มุมมุมด้าน มุมมุมด้านอย่างนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มบทเรียนกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้ชื่อว่าสำรวจมุมมุมด้านนะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ในกิจกรรมนี้ครูจะกำหนดรูปสามเหลี่ยมให้สองรูปนะครับ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้จะมีมุมที่มีขนาดเท่ากันอยู่สองคู่ แล้วก็มีด้านที่ยาวเท่ากันอยู่หนึ่งคู่นะครับ ซึ่งด้านที่ยาวเท่ากันหนึ่งคู่นี้นะครับ เป็นด้านคู่ที่อยู่ตรงข้ามมุมที่มีขนาดเท่ากันนะครับ เราจะมาสำรวจกันครับว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการหรือเปล่านะครับ นักเรียนยังคงมีอุปกรณ์อยู่ใช่ไหมครับ อุปกรณ์ที่เราใช้กันยังเหมือนเดิมครับ ต้องมีกระดาษลอกลายนะครับ มีดินสอ มีไม้บรรทัด แล้วก็มี protractor นะครับ ถ้านักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกิจกรรมไปด้วยกันครับ ข้อแรกนะครับ มีรูปสามเหลี่ยมอยู่สองรูปนะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี กับรูปสามเหลี่ยม เอส ที ยู นะครับ โดยกำหนดมาให้ว่ามุม A กับมุม S มีขนาดเท่ากันครับ มุม B กับมุม T ก็มีขนาดเท่ากันเหมือนกันครับ และสุดท้ายด้าน เอ ซี กับด้าน เอส ยู สองด้านนี้นะครับ จะมีความยาวเท่ากันนะครับ เราจะมาตรวจสอบกันครับว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการหรือเปล่านะครับ เราจะใช้วิธีไหนดีครับในการตรวจสอบ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูจะใช้วิธีใช้กระดาษลอกลายครับ เพื่อตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นครูจะเริ่มใช้กระดาษลอกลายวางทับรูปสามเหลี่ยมรูปแรกรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี อย่างนี้นะครับ จากนั้นครูก็จะเอาไม้บรรทัดกับดินสอนะครับ ลอกรูปสามเหลี่ยมอย่างที่เห็นนะครับ ลอกทั้งสามด้านเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี แต่ตอนนี้อยู่บนกระดาษลอกลายของเราแล้วนะครับ จากนั้นก็เอารูปสามเหลี่ยมบนกระดาษลอกลายนี้ลองไปทาบกับรูปสามเหลี่ยมรูปที่สอง รูปสามเหลี่ยม เอส ที ยู นะครับ ดูว่ามันทับกันสนิทพอดีแบบนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้เราก็จะสามารถสรุปได้แล้วนะครับว่ารูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้เท่ากันทุกประการนะครับ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม เอส ที ยู นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ นักเรียนอาจจะใช้ protractor กับไม้บรรทัดวัดขนาดของมุมกับวัดความยาวด้านด้วยก็ได้นะครับ ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ ด้านที่สมในกันมุมที่สมในกันมีขนาดเท่ากันนะครับ อย่างเหลืออีกสองข้อนะครับ ในปลายกิจกรรมนักเรียนลองทำดูนะครับ ในกิจกรรมนี้ นักเรียนลองเช็คดูว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมันเท่ากันทุกประการหรือเปล่านะครับ ลองกด pause เพื่อทำกิจกรรมทำเสร็จแล้วกด play เพื่อมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ ในข้อสองและข้อสามนะครับ ในข้อสองนักเรียนสังเกตว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการหรือเปล่าครับ มันเท่ากันทุกประการนะครับ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม บี เอ ดี นะครับ ส่วนในข้อที่สามนะครับ รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็เท่ากันทุกประการเหมือนกันครับ รูปสามเหลี่ยม อี ไอ จี เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม เอฟ ไอ เอช นะครับ ซึ่งจากทั้งสามข้อนี้นะครับ รูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้ในแต่ละข้อนะครับ มีความสัมพันธ์เหมือนเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ ก็คือมันจะมีมุมที่มีขนาดเท่ากันสองคู่นะครับ แล้วก็มีด้านที่ยาวเท่ากันหนึ่งคู่
ซึ่งด้านคู่นี้จะอยู่ตรงข้ามกับมุมคู่ที่มีขนาดเท่ากัน
ซึ่งเวลารูปสามเหลี่ยมที่มีความลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมีมุมที่มีขนาดเท่ากันสองคู่ แล้วก็มีด้านที่ยาวเท่ากันหนึ่งคู่นะครับ ซึ่งด้านที่ยาวเท่ากันหนึ่งคู่นี้นะครับ เป็นด้านคู่ที่อยู่ตรงข้ามมุมที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีลักษณะแบบนี้ เราจะกล่าวว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้านนะครับ ลองมองย้อนกลับไปที่ข้อแรกของกิจกรรมของเราดีไหมครับ ในข้อแรกของเราเราดูรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ใช่ไหมครับ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี กับรูปสามเหลี่ยม เอส ที ยู นะครับ จะเห็นว่ามุม B กับมุม T นะครับ มีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับ มุม A กับมุม S ก็มีขนาดเท่ากันนะครับ คราวนี้ดูด้านที่ยาวเท่ากันครับ ด้าน เอ ซี กับด้าน เอส ยู นะครับ สังเกตไหมครับว่ามันเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมสีเขียวใช่ไหมครับ ด้าน เอ ซี อยู่ตรงข้ามมุม B ด้าน เอส ยู ก็อยู่ตรงข้ามมุม T นะครับ ในลักษณะอย่างนี้เราจะกล่าวว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี กับรูปสามเหลี่ยม เอส ที ยู มีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้านนั่นเองนะครับ หรือเขียนย่อๆว่ามมดก็ได้นะครับ จากกิจกรรมที่เราทำกันไป ทั้งสามข้อจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมในแต่ละข้อมีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้านทั้งสามข้อเลยนะครับ และเราก็ตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้วด้วยว่าในทั้งสามข้อรูปสามเหลี่ยมมันเท่ากันทุกประการใช่ไหมครับ ซึ่งถ้านักเรียนลองวาดรูปสามเหลี่ยมดูวาดให้รูปสามเหลี่ยมสองรูปมีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้าน นักเรียนจะพบว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการเสมอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นความสัมพันธ์อีกข้อหนึ่งนะครับว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันมีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้านนะครับ แล้วเราจะได้ทันทีว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อีกความสัมพันธ์หนึ่งแล้วนะครับ ที่จะช่วยให้เราสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมันเท่ากันทุกประการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไปด้วยกันครับว่าเราจะเอาความสัมพันธ์มุมมุมด้านที่เราเพิ่งรู้จักกันเนี่ยไปใช้แก้ปัญหาทางเรขาคณิตได้อย่างไร จากตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ลองดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนี้ครูมีรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับ คือรูปสามเหลี่ยม เอ บี อี กับรูปสามเหลี่ยม ดี ซี เอฟ นะครับ รูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งคู่เลยนะครับ โดยที่มีมุม E กับมุม F เป็นมุมฉากอย่างนี้นะครับ ตามที่เห็นในรูปเลย คราวนี้โจทย์กำหนดเพิ่มมาอีกครับว่าด้าน เอ บี กับ ซี ดี นะครับ ส่วนของเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนะครับ แล้วก็มีความยาวเท่ากันด้วยนะครับ โจทย์ต้องการให้เราพิสูจน์ว่าด้าน เอ อี กับด้าน ดี เอฟ นะครับ ด้าน เอ อี กับด้าน ดี เอฟ สองด้านนี้มันยาวเท่ากันนะครับ เราจะพิสูจน์ยังไงครับว่าสองด้านนี้ยาวเท่ากัน นะครับ นักเรียนอาจจะต้องใช้เรื่องความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะลองเอาทฤษฎีบทที่เราเพิ่งเรียนกันมาเลย เรื่องความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านมาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเริ่มกันเลยครับ เราพิจารณารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ รูปสามเหลี่ยม เอ บี อี สีเหลือง กับรูปสามเหลี่ยม ดี ซี เอฟ สีฟ้านะครับ ถ้าเราจะแสดงว่ามันมีความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้าน เราก็ต้องแสดงว่ามันมีมุมที่มีขนาดเท่ากันอยู่สองคู่ใช่ไหมครับ คู่แรกในง่ายใช่ไหมครับ คู่ไหนครับที่มันมีขนาดเท่ากัน โจทย์บอกมาแล้วใช่ไหมครับว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็ต้องมีมุมที่เป็นมุมฉากนะครับ ก็เลยจะเห็นว่ามุม E กับมุม F สองมุมนี้เป็นมุมฉากทั้งคู่นะครับ เลยมีขนาดเท่ากันคือ เก้าสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปไว้ก่อนครับว่ามุม เอ อี บี กับมุม ดี เอฟ ซี สองมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะครับ เพราะโจทย์กำหนดให้นะครับ แล้วมุมอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่ไหนดีครับที่ มันจะมีขนาดเท่ากัน นักเรียนลองจำได้ไหมครับว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เราอีกอย่างหนึ่งครับ โจทย์กำหนดให้เราว่าด้าน เอ บี กับด้าน ซี ดี มันขนานกันครับ ถ้าสองด้านนี้ขนานกัน นักเรียนลองสังเกตมุมสองมุมนี้ดีๆครับ มุม เอ บี อี กับมุม ดี ซี เอฟ นะครับ สองมุมนี้ มันมีขนาดเท่ากันจริงไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นมุมแย้งนะครับ มุมแย้งต้องมีขนาดเท่ากันเสมอใช่ไหมครับ เวลาเรามีเส้นขนานนะครับ แล้วมี เส้นตรงที่ตัดเส้นขนานนะครับ มุมแย้งที่เกิดขึ้นต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้แล้วครับว่ามุม เอ บี อี กับมุม ดี ซี เอฟ มีขนาดเท่ากันนะครับ โอเคครับ เราได้มุมที่มีขนาดเท่ากันสองคู่แล้วนะครับ สุดท้ายเราต้องการด้านที่ยาวเท่ากันอีกหนึ่งคู่นะครับ โดยด้านคู่นี้ต้องอยู่ตรงข้ามมุมคู่ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้แล้วใช่ไหมครับว่าด้าน เอ บี กับด้าน ดี ซี สองด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับ ซึ่งเป็นเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุม E มุม F มุมฉากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราเขียนได้แล้วนะครับว่าด้าน เอ บี กับด้าน ดี ซี ยาวเท่ากัน อันนี้โจทย์กำหนดให้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นแล้วว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้านนั่นเองนะครับ พอมีความสัมพันธ์แบบนี้ก็สรุปได้แล้วครับว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี อี เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ดี ซี เอฟ นะครับ แบบมุมมุมด้านหรือมมดนั่นเองนะครับ โอเคครับ พอเราได้ว่ามันเท่ากันทุกประการ เราก็จะเอาสมบัติความเท่ากันทุกประการมาใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่ง ด้านที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการก็ต้องยาวเท่ากันถูกไหมครับ แล้วด้าน เอ อี กับด้าน ดี เอฟ ของเราสองด้านนี้ก็เป็นด้านที่สมในกันพอดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่าสองด้านนี้ก็ต้องยาวเท่ากันนะครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราแสดงนะครับว่า เอ อี กับ ดี เอฟ เท่ากันนะครับ เป็นไงครับ อันนี้คือตัวอย่างแรกนะที่เราใช้ความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านมาช่วยพิสูจน์นะครับ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ จากรูปนะครับ มีรูปสามเหลี่ยมสองรูปอีกแล้วนะครับ รูปสามเหลี่ยม จี เอช ไอ กับรูปสามเหลี่ยม จี เจ ไอ นะครับ คราวนี้ครูกำหนดให้มุมสีเขียวนะครับ มุมนี้ มุม เอช จี ไอ กับมุม เจ จี ไอ นะครับ มีขนาดเท่ากัน แล้วก็มุมสีส้มครับ มุม จี เอช ไอ กับมุม จี เจ ไอ สองมุมนี้ก็มีขนาดเท่ากันเหมือนกันนะครับ คราวนี้กำหนดให้ด้วยครับว่าด้าน เอช ไอ นะครับ ด้านนี้ยาวเก้าสิบห้าหน่วย ส่วนด้าน จี ไอ ด้านนี้ยาว ห้าสิบแปด หน่วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นรอบรูปสามเหลี่ยม จี เอช ไอ นะครับ รูปนี้ เส้นรอบรูปยาว สองร้อยห้า หน่วยนะครับ จงหาความยาวของด้าน จี เจ ด้านนี้นะครับ เราจะใช้เรื่องความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านมาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูกันครับ ลองดูว่า สามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยม จี เอช ไอ นะครับ กับรูปสามเหลี่ยม จี เจ ไอ นะครับ สองรูปนี้นะครับ โจทย์กำหนดมาว่า มุมสีเขียวใช่ไหมครับ มุม เอช จี ไอ กับมุม เจ จี ไอ มีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นเขียนสรุปไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้ นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ มุมอีกคู่หนึ่งที่มีขนาดเท่ากันก็คือมุมสีส้มใช่ไหมครับ มุม จี เอช ไอ กับมุม จี เจ ไอ เพราะฉะนั้นก็ได้ว่า จี เอช ไอ กับ จี เจ ไอ สองมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะครับ คราวนี้เราได้มุมมาสองคู่แล้วนะครับ ที่มีขนาดเท่ากัน เราต้องการด้านอีกคู่หนึ่งใช่ไหมครับ ที่ยาวเท่ากันนะครับ จากรูปนักเรียนเห็นไหมครับ ด้านคู่ไหนครับที่ยาวเท่ากัน ถูกต้องครับ ด้านร่วมของเราใช่ไหมครับ ด้าน จี ไอ นะครับ มันเป็นด้านร่วมของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูป เพราะฉะนั้นเราเขียนได้เลยว่า จี ไอ เท่ากับ จี ไอ เพราะว่า ด้าน จี ไอ เป็นด้านร่วมนะครับ สองด้านนี้เลยยาวเท่ากัน เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันมีความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านนะครับ พอมีความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้าน ก็สามารถสรุปได้แล้วใช่ไหมครับว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการนะครับ แบบมุมมุมด้านหรือมมดนั่นเองนะครับ พอมันเท่ากันทุกประการปุ๊บเราก็จะใช้ผลจากความเท่ากันทุกประการมาช่วยแล้วนะครับ อันแรกก็คือด้านที่สมในกันก็จะต้องยาวเท่ากันถูกไหมครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าด้าน จี เอช กับด้าน จี เจ เป็นด้านที่สมในกัน เพราะฉะนั้นสองด้านนี้ก็จะยาวเท่ากันนะครับ เราเลยได้ว่า จี เอช กับ จี เจ เท่ากันนะครับ คราวนี้จำได้ไหมครับว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการหาความยาวของ จี เจ นะครับ แต่เรารู้แล้วว่า จี เจ ยาวเท่ากับ จี เอช เพราะฉะนั้นลองดูสิครับว่า จี เอช ยาวเท่าไหร่ ตอนนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับว่า จี เอช ยาวเท่าไหร่ แต่โจทย์บอกอะไรมาบ้างครับ โจทย์บอกเราว่าเส้นรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม จี เอช ไอ เนี่ยมันยาวเท่ากับ สองร้อยห้า หน่วยนะครับ ความยาวเส้นรอบรูปก็เกิดจากความยาวของด้านทั้งสามรวมกันใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้โจทย์บอกมาแล้วสองด้านนะครับว่ายาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการหาความยาวด้านที่สามก็ต้องหาได้อยู่แล้วจริงไหมครับ ด้าน จี เอช ก็ต้องเกิดจากความยาวเส้นรอบรูปลบด้วยความยาวด้านสองด้านที่เหลืออันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่า จี เอช ยาวเท่ากับ สองร้อยห้า ความยาวเส้นรอบรูป ลบด้วยความยาวของด้าน เอช ไอ เก้าสิบห้า แล้วลบด้วยความยาวของด้าน จี ไอ ห้าสิบแปด สองร้อยห้า ลบ เก้าสิบห้า ลบ ห้าสิบแปด เหลือเท่าไหร่ครับ นักเรียนลองคิดเลขดูนะครับ จะได้เท่ากับ ห้าสิบสอง หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า จี เอช ยาว ห้าสิบสอง หน่วยนะครับ และเมื่อกี้จำได้ไหมครับว่าด้าน จี เอช กับด้าน จี เจ สองด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วครับว่าด้าน จี เจ ก็ต้องยาวเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสอง หน่วยเหมือนกันนะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านมาช่วยแก้ปัญหานะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาสรุปบทเรียนกันนิดนึงครับ วันนี้เราได้เรียนความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านนะครับ เรารู้แล้วว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านนะครับ ก็คือแปลว่ามีมุมสองคู่ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็มีด้านคู่หนึ่งซึ่งอยู่ตรงข้ามกับมุมคู่หนึ่งที่มีขนาดเท่ากันเนี่ย ด้านคู่นี้ก็ยาวเท่ากันเหมือนกันนะครับ ถ้ามีความสัมพันธ์แบบนี้เราจะสรุปได้ทันทีว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมันเท่ากันทุกประการนะครับ แล้วเราก็เห็นตัวอย่างแล้วว่าเราใช้ความสัมพันธ์แบบนี้มาช่วยแก้ปัญหาทางเรขาคณิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากที่ผ่านๆมาทั้ง สามสี่ คลิปนี้เราได้เห็นความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์เลยใช่ไหมครับ ที่จะช่วยให้เราสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมันเท่ากันทุกประการ เรามาทบทวนกันนิดนึงครับ เราเห็นความสัมพันธ์อะไรไปแล้วบ้างนะครับ เรามีความสัมพันธ์ด้านมุมด้าน แล้วก็ความสัมพันธ์มุมด้านมุมนะครับ อันที่สามความสัมพันธ์ด้านด้านด้านใช่ไหมครับ และสุดท้ายที่เพิ่งเรียนกันไปเลยคือความสัมพันธ์มุมมุมด้านนะครับ ทั้งสี่ความสัมพันธ์นี้ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมันเท่ากันทุกประการนะครับ นักเรียนลองทบทวนดูนะครับว่าทั้งสี่ความสัมพันธ์นี้มีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาทบทวนกันอีกทีนะครับ ดูว่านักเรียนยังเข้าใจไหมครับว่าความสัมพันธ์แบบไหนเรียกว่าความสัมพันธ์ด้านมุมด้านหรือมุมด้านมุม ด้านด้านด้าน หรือว่ามุมมุมด้าน เพราะฉะนั้นนักเรียนติดตามดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ